จ้ามื้อนี้เดินทางเลาะเขาเลาะภูมื้อนี้ ก็ได้เป็นแคมดูกจ้ะไม้พุงสาวนางเอาไปสานกระดงจ้ะ ก็ได้แขมไปทักพ่อยจ้ะ เอากินน้ำ สิหอดเดินทางกลับเลย กินน้ำแล้วก็ขึ้นรถ พาลูกๆมาเลาะป่าจ้ะมื้อนี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาก็สิเดินทางกลับบ้านเลยจ้ะ ตอนนี้ลงจากหลังภูมากะ สิหอดรถเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเลาะป่าเลาะเขาจ้ะ มาทางป่าบ้านน้องมิกจ้ะตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มาในเสาร์ของวันที่สอง กุมภาพันธ์จ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มเมืองจ้ะ ว่ามื้อนี้สิโศกสิมานบ่จ้ะตอนนี้บ่าวเอ็มเพิ่งก็ เดินไปก่อนเลยจ้ะขึ้นภูขึ้นเขาไปก่อนเลยจ้ะสาวนางเลาะน้ำกลนจ้ะ ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเบิงจ้ะว่ามื้อนี้สิโศกสิมานอีหยังแน่ในการเดินทางเลาะป่าจ้ะ จ้ะมื้อนี้สาวนางมารอผู้รอเขาจ้ะ มาเลาะ ถึงผู้สูงจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิมีหยังใดหยังจ้ะแต่ว่ามื้อนี้มาหารอปลาจ้ะ พูนจ้ะสมุน สามตัว เดินออกนาจ้ะ จ้ะลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้สาวนางสิได้หยังสิหมานหยังจ้ะ ตุ่มก็บ่ได้เอามาจ้ะมื้อนี้เลาะเดินป่าโดยเฉพาะจ้ะ พอหยังก็สิเอาอันนั้นละจ้ะ นี่ก็สิเป็นอยู่เทิงหลังผู้สูงสุดเลยจ้ะ ตอนขึ้นมาสาวนางก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะแต่ตอนขากลับสาวนางจังสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ ลืมจ้ะตอนดึกขึ้นมาทาสั้นแห้ง เมื่อย ลืม จกโทรศัพท์ออกมาถ่ายจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่เทิงหลังผู้สูงจ้ะ แขมเนาะ
ครับ
มื้อนี้สาวนางเดินป่ามาพอปลาแขมจ้ะ เอาแขม ใส่ไม้เกาะ เพราะว่ามันสั่นเนาะ
แม่นครับ
สาวนางจังสิลงข้างล่าง พูน อีกเด้อตะกอน <laughs> ทางเลยเด้อ งามๆเลย อยู่ขอฟังผาเนาะ ฟัง กู เขาชัน ตัวนี้แม่นบ่ ได้ยังพอดีงาม โอเค ไปละไม ไม่ไปแล้ว ใส่ไม่เกาะ เอ้า ไม่เกาะหลุด มันสิมาหอดบ่ตัวนี้
ใส่ไม้กอเนาะ
จ้ะ คันบ่กอก็บ่ถึง ไม่ก็เอาง่าย <laughs> ก็อยู่ถึง เอาโปด เอ้า เป็นไงจ้ะ ไม่ก็นี่โปดบ่ ปากห้างโปด ตัวนี้คือดีงามเลย สมุนแลนอยู่ลุมพุ่น สิได้ลงแล้วบ่าวเอ้ย ลงไปข้างล่าง
ถึงบ่
ปีนี้บ่ค่อยร้ายเนาะ
แม่นครับผมมันแห้งเนาะ
มันตายเบิดมันแก่บ่ ถึงบ่ถึง มันสิมาถึงบ่ มาอยู่ตัวละ
เพชรการฟ้อยเนาะ
จ้ะ เป็นแขนถึงผูเนาะ
แม่นครับ
เกิดเองตามธรรมชาติจ้ะ ตัวนี้บ่ได้ปลูก
ถึงบ่นี่ เด้อ
บอก ถึง นางก็เอาแบบสบายเลย เพราะว่า <laughs> พังมันสั่นไปบ่ได้ <laughs> อู้งามแฮะ อู้ตัวมันงามแฮะ อู้ งามเนาะบาด
ครับ
พูด <laughs> อืมยอดเลย ผังมันสั่น
สั้นแห้งเนาะ
จ้ะ พูด เดี๋ยว ข่อยจะลงไปลุมนะ ข่อยจะลงไปกองอยู่ลุม อยู่เถิงเลย งามแฮะ แต่ว่าเอาบ่ได้ นี่ เอามีดมาเบิ่งบ่ เอามีดมาเบิ่ง มึงสิลงไปหลุมเด้อ
ครับ
ไหนหนา
เนี่ย
โคขนาด มันบ่ค่อยหลาย งามอยู่ แต่มันเลี้ยวบ่เห็น <laughs> เช็คตัวใดเนาะตัวนี้บ่
เกินละ
มันบ่
แม่น
เอ้ย โอ้ยปีงามแฮะ หยอนใหญ่แฮะ พูนข้างล่าง เขาเลี้ยวไปเห็น ตัวนี้นี่ก็แม่น
แม่นอยู่
โอ้โจ้ย ไปเลยไม่ก็ข่อย เอาหยาทั้งเด้อเนาะ กว่าจะได้เป็นไม่กวาด
อยู่แถวผาเนาะ
จ้ะ มันเราผัก ลงไปบางหันก็เลี้ยวบ่เห็น ได้กินมาก็เอา ได้แล้วเนาะ ยังที่ขาดด้วยยัง ยังไม่ได้อยู่เป็น อ๋อไม่รู้ ความสามารถพิเศษเลย พูดข้างหลัง ข้างหลังเก่า สิหอดข่อยบอนนี่ อืม งามเด้นี่ บ่ทันบานนาน เอามันเลยจังคอยบานออก
นั่นจุ่มหนึ่งมันมัน
ใช่ นี่ ไกลๆนี่ คนบ่ทันบานเนาะ
แม่น
อืม โอ้ย เอาหาทางนั้น อืม ปีกออก ไปตากแดดอีกเนาะ ทักกระทักเองเด้อจ้ะ
ปุ่นสู้บนได้บ่น่ะ ปุ่นตรงปุ่น
โอ้หาผุนลุงงาม
ตัวเป็นปีมันบ่ได้บ่ เป็นปีมันบ่ได้บ่
อืม อืม คือดี แต่ว่ามันบ่หลาย ตัวนี้ก็ได้ พักคนแข่งกับท่านออกเนาะ
แม่นครับผม
เอาไม่เสีย
พูดตัวใดบ่น่ะ
ไปขางคุณกันเด้อ รอผัก งานค่ะ โอ้ย อยู่เทิงภูเขาสั่นเด้อจอน เป็นบ่ได้อยู่ต่ำนะ
สั่นแห้งเนาะ
จ้ะ อู้ ตายอยู่ เดี๋ยวเอาก่อนนี่จ้ะ ใส่ในกองง่ายค่อยกว่า ตะกี้เอา มือกอง มาจับขวง เอาไม้กองเอาง่ายกว่า ใส่ตากว้างเลย หมุนไปแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้ว จะเดินป่ามาพอเฮ็ดแห้งเฮ็ดขอนแห้งจ้ะพี่น้อง เฮ็ดยืนต้นจ้ะพูยพูด สูงสูง หลายขนาดจ้ะ ตอนขากลับจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ผักแหลกจ้ะ กำลังลงผักแหลก พูน สนากะสิลงไปน้ำกลนบาวจ้ะ ใส่ละ สอด <laughs> เฮ้ยพูนจ้ะสูงคัก หินไงจ้ะ เดินทางมือนี้ขึ้นภูขึ้นเขากะ มันเป็นแคมจ้ะมือนี้ เฮ็ดแหงก็บ่เห็นจ้ะดอกคอนแคนก็บ่ดอกจ้ะ ได้เป็นแคมไปทักพ่อยจ้ะ สิลงอีกฐานที่สองจ้ะพี่น้อง <laughs> ฐานที่สอง ไหลเลยบ่ ไหลลงเลยจ้ะ พูนจ้ะ ผักสั้น เขาเนิน อ่ะมื้อนี้เดินทางสองคน กับสมุนอีกสี่โตจ้ะพี่น้อง เอามาเป็นหมู่จ้ะ เพราะว่ามาผู้ลังผู้ไกลจ้ะ จ้ามื้อนี้เดินทางเลาะเขาเลาะภูมื้อนี้ ก็ได้เป็นแคมดูกจ้ะไม้พุงสาวนางเอาไปสานกระโดงจ้ะ ก็ได้แขมไปทักพ่อยจ้ะ เอากินน้ำ สิหอดเดินทางกลับเลย กินน้ำแล้วก็ขึ้นรถ พาลูกๆมาเลาะป่าจ้ะมื้อนี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาก็สิเดินทางกลับบ้านเลยจ้ะ ตอนนี้ลงจากหลังภูมากะ สิหอดรถเลยจ้ะ จ้าตอนนี้สาวนางก็ได้ลงออกลงมาจากหลังภูเป็นที่เรียบร้อยจ้ะเดินทางลงมาหอดรถแล้วจ้ะก็สิเดินทางกลับบ้านจ้ะ มื้อนี้สาวนางรอผู้รอเขารอปลากะมันไปพอแขมจ้ะ แขมดู ไม้พุ่งจ้ะสาวนางขากลับกะลงมาตัดเอาไม้พุ่งไปสานกระโดงจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองรอปลากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า